เอาละครับทุกคนสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Anime World Tower Defense นะครับ วันนี้พี่จะมาบอกแนวทางการลง raid ดราก้อนบอลนะครับ เผื่อใครที่ต้องการหาตัวละครอย่างฟิเซอร์ร่างแรกนะครับ และอีกอย่างหนึงที่จะได้รับนั่นก็คือถั่วนี่ถั่วเซียน เป็นวัตถุดิบ EVO นะครับ ตัวละครที่จำเป็นในด่านแรก มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนตัวที่พี่ใช้ลงก็ลงแค่ 2 ตัวแค่นั้น เป็นตัวระดับที่หาง่ายมาก สามารถสุ่มได้จากตู้ธรรมดาเลย มีซากุระ นี่ อันนี้ EVO แล้วนะ ซากุระ EVO แล้ว แล้วก็นี่ตัวนี้ แคนิกิหรือเปล่า ตัวนี้ก็ EVO แล้ว ถ้าเรา EVO ตัวละครเราก็จะเล่นง่ายขึ้น damage มันจะเพิ่มเห็นไหมดูร่างแรกนะ ร่างแรกมันแค่ 300 พอ EVO แล้ว damage 3,000 มันก็จะทำให้เราแบบลงง่ายขึ้นนะ ไปเราพาไปลงกันเลยดีกว่า อีกอย่างหนึ่งสำหรับน้องคนไหนที่ลงด่านดราก้อนบอลแรกผ่านแล้วใช่ไหม อยากลงดราก้อนบอล2ด้วยเพื่อฟาร์มวัตถุดิบในการ EVO ของฟิเซอร์ร่างสุดท้ายนะ นี่มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมวัตถุดิบที่เราต้องการนะ ตัวละครสำคัญนะมันค่อนข้างทำยากนิดนึงนะ หลักๆเลยอะ key หลักของมันเลยนะ คือ นี่แบ็กโกคูเป็นตัวที่สำคัญมาก ถ้าจะลงให้ผ่านแบบโซโล่ต้องมี แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัว LR ที่สามารถสุ่มได้จากในตู้ ก็คือ ไหนว่า นี่เป็นน้องโล่ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมาก ถ้าไม่มีอ่ะยังไงก็ไม่ผ่าน ส่วนตัวอื่นก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปก็ได้ เมอร์ลินนี่เอาไปก็ได้นะ เพื่อ buff ระยะให้โกคูมันตีไกลขึ้น หรือว่าจะเอาไปตั้งแบบตั้งล่อตั้งล่อเป้าอ่ะ เพราะบอสฟิเซอร์ด่านสุดท้ายมันกระโดดไปกระโดดมาแล้วมันก็มี skill สามารถลบตัวละครเราด้วยได้ใช่ไหมล่ะ ก็เอาไปตั้งแบบให้มันตีก็ได้ ไปเราไปลงดราก้อนบอลกันดีกว่า นี่นะ raid นี่ด่านนี้นะ ลงแบบ insane เลย ยังไงก็ผ่าน นี่ของที่จะ drop มีตามนี้เลยนะ 2 อย่าง มีถั่วกับฟรีเซอร์ ไปเริ่มกันเลย โอเค เราเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วก็หาที่ตั้งตัวเลย จริงๆพี่ไม่ค่อยอยากให้ตั้งติดทางเท่าไหร่หรอก เพราะว่า ช่วงเว็บหลังๆอ่ะ มันจะมีมอนที่แบบสตันเราได้ไง อันนี้ก็ตั้งแบบตามทางเดินนี่เผื่อมอนหลุดนะ อย่าไปคิดอะไรมากแล้วก็เริ่มตั้งเสร็จแล้วก็ skip speed ไปเลย เรื่องสำคัญนะคืออาหารนะ อย่าลืมซื้ออาหารเผื่อไว้ด้วย ถ้าแบบมีเงินอะ ด่านนี้ไม่ต้องเอาตัวเงินมานะ เพราะว่า มันไม่สามารถ เพิ่มเงินได้ เงินมันจะเด้งขึ้นเองอัตโนมัติ เราก็ต้องรอเงินที่มันเด้งเองเนี่ยมาซื้ออาหารหรือ มาอัพตัวละครนะ ก็ปล่อยไป มีแล้วเงินเหลือแล้วก็ตั้งไป ตั้งเผื่อมันโดน stun ไง wave หลังๆอะเนี่ยนะมัน stun ละเนี่ยถ้าขึ้นอะไรเอ่ยขึ้นนะตัวละครเราจะไม่ตีนะ ที่เอาซากุระมาไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่ามันสามารถแบบ ให้อาหารเพื่อนได้ไง ถ้าเราอัพถึงขั้น4แล้วอะ จริงๆจะใช้คานิกิตัวเดียวก็ได้นะ แต่ว่าเอามา2ตัวดีกว่าเพื่อความ สบายและเล่นง่ายนะแค่นี้ซากุระก็ให้อาหารเพื่อนได้ละเนี่ยมี skill buff ละ เงินเหลือแล้วก็ตั้งตัวเล่นไปก็ได้ ให้มันช่วยตี แล้วอย่าลืมอัพ damage ด้วยนะ ไม่งั้น เดี๋ยวตีบอสไม่ตายนะ เนี่ยคานิกิหิวแล้ว แล้วก็กดซากุระไปเลย อัพ damage ไปด้วย ด่านนี้มันเป็นท่าสายฟ้าใช่ไหมล่ะ คานิกิเป็นสีแดง สีแดงมันได้เปรียบสายฟ้า คานิกิก็จะตีแรงขึ้น มีเงินเหลือนิดๆหน่อยๆก็ซื้ออาหารไปด้วย แต่เงินมันขึ้นช้าซื้อทีละน้อยๆพอละ อย่าไปซื้อเยอะ เรามีซากุระคอยให้อยู่แล้ว ถ้ามันหิวแบบ หิวก่อนซากุระ skill ได้แล้วก็กดให้มันไปก่อน เนี่ยโดน stun อีกแล้ว ตั้งได้อีกปะเนี่ย อ๋อตั้งได้ ตั้งเผื่อไว้ มันก็ wave หนึ่งตลอดแหละ ถ้าบอสออกมาตอนไหนไง เราฆ่าบอสได้มันก็จบละด่านนี้ไม่มีอะไร ด่านง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ อัพ damage ให้หน่อย คานิกิจะได้ตีแรงๆนะ ซากุระฮิวพอดี เราก็ไม่ต้องให้อาหาร ซื้อเผื่อไว้เฉยๆนิดๆหน่อยๆ บอสมาละ ไม่นานนะ ไม่กี่นาทีเอง ก็จบละ อัพ damage จริงๆถ้าน้องคนไหนมีตัวโล่อะถ้ากลัวแบบมอนวิ่งไปชนบ้านก็ตั้งตัวโล่ก็ได้นะถ้ามีเงินเหลือ แต่ส่วนตัวพี่ว่ามอนมันไม่หลุดไปหรอก แค่นี้ก็ตายหมดแล้ว วิ่งออกมาก็หายวิ่งออกมาก็หาย ถึงจะหลุดไปเราก็ตั้งตัวกันไว้อยู่แล้ว มันก็ ไม่หลุดไปหรอก ซากุระหิวอีกพวกนี้ยังไม่ทันหิวเลยเห็นไหม อาหารเราก็ไม่ต้องซื้อเยอะแค่ซื้อเผื่อกันไว้เฉยๆ กันไว้ดีกว่าแก้นะ เนี่ยบอสมาละ มาถึงก็สตันเลยเลือดเท่าไหร่ เลือด 340,000 นะ เดี๋ยวจบละ เรียบร้อย นี่ ตัวละครออกง่ายมากเลยนะมันต้องใช้ประมาณ9ตัวอ่ะนี่ดูสังเกตดีๆอันนี้มันมี next stage นะ ถ้าเรากด next stage อ่ะคือจะไปด่านดราก้อนบอล2ส่วนดราก้อนบอล2อ่ะ มันก็จะต้อง ใช้ความไวนิดนึงนะเพราะว่ามอนมันมี skill ลบ ตัวละครเราอ่ะ เราต้องรีบตั้งใหม่ไวๆไม่งั้นอ่ะ บ้านจะแตก แบบทำ damage ฆ่าบอสไม่ทันนะเพราะบอสมีเลือด 100M อ่ะ แต่จริงๆถ้าเอาเซตที่พี่บอกมาเนี่ยยังไงก็ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเงินมันมีมาให้ถึงต้อง 1M แล้วอะ อาหารไม่ต้องจำเป็น ไม่ทันหิวเนี่ยแล้วก็เห็นเนินเขาใช่ไหมเราก็ตั้งไปเลย3เนิน ตั้งเนินไหนก็ได้แต่พยายามตั้งให้ห่างๆกัน แม้แต่ระยะมันอะไม่ค่อยกว้างใช่ไหมพี่เลยแนะนำแบบถ้ามีเมอร์ลินก็เอาติดมาก็ได้แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรยังไงมันก็ผ่านอยู่แล้วก็ตั้งห่างๆจากเพื่อนหน่อย เพราะว่าเวลาเราอัปเกรดอะ ระยะมันถึงอยู่แล้ว นะอัพโกคูไป เอาแบ็กโกคูอัพให้เต็มนะ ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวไม่มี damage ไม่พออ่ะส่วนตัวนี้ เอาเมอร์ลินให้หน่อยเผื่อไว้ damage เราพร้อมแล้วต่อไป key หลักสำคัญก็คือน้องโล่ อย่าลืมอัพให้เต็มด้วย นะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ถ้าเงินเหลือเราอยากจะตั้งเล่นๆก็ได้นะอย่างเช่นคานิกิอย่างเงี้ยตัวถูกๆอย่างซากุระอย่างเงี้ยถูกๆอ่ะเราก็ตั้ง ไว้ไกลๆก็ได้เอาไว้ ล่อ skill บอส บอสมันจะได้แบบไปตีตัวอื่นไง เอาไว้ล่อตั้งล่อ นะคานิกิก็ตั้งได้ตั้งหลายตัวตั้งไปเถอะ อ่ะซากุระอีกตัวละเท่าไหร่900อ่ะตั้งไป ตั้งล่อตั้งล่อจริงๆถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ตั้งแบบ เงินเหลือตั้งไปเลย ตั้งล่อตีนเฉยๆ key หลักคือ โกคูแบ็กกับน้องโล่ ถ้ามันตี ลบตัวละครเราไปแล้วอ่ะเราต้องรีบตั้งแล้วรีบอัพให้ไวที่สุดถ้าไม่งั้นน่ะบ้านจะแตกไปเริ่มเลยมาดูไหวไม่ไหว skip ด้วย speed 2 มาแล้วเห็นไหมดูเนี่ยมาถึงมันก็ซัดบ้านเราแล้วเนี่ยแล้วมันก็กระโดดไปนู่น อ่ะตีบ้านเราอีกแล้ว แล้วมันก็โดดไปนู่นอีก อ่ะรอบนี้มันตี นะวางล่อไว้มันตีคานิกิพี่ไปแล้ว เราก็ตั้งเล่นตั้งหลอกมันไปก็ได้ นะ นั่นตีแบ็ค เราต้องสังเกตดีๆว่ามันจะตีตัวไหนของเราไปเนี่ยตัวนี้มันตีเมอร์ลินเราหาย นี่ตัวนี้มันตีโกคูแบ็คเราก็ตั้งไปไวๆหน่อยต้องใช้มือไวหน่อยนะ ต้องคอยสังเกตดีๆนะดูมันตีบ้านเรา ถ้าเราไม่เอาน้องโล่มาบ้านเราจะแตกเห็นไหมน้องโล่มันฮิวเลือดให้ เห็นไหม นี่มันตีคานิกิตัวล่อ มันตีบ้านอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าได้ยินเสียงดังตึกนะแสดงว่ามันตีบ้านเราเนี่ยมันตีบ้านเราอีกแล้ว เห็นไหมดูเหลือ500,000ถ้าไม่เอาน้องโล่มาบ้านแตก ตั้งหลอกตั้งหลอก ตีบ้านอีกแล้ว เลือดมันเหลือเท่าไหร่แล้วดูสิจะตามทันปะเนี่ยดูดิมันกระโดดไปนู่นแล้ว โอ้ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไปดูไม่ได้อัพก่อนอัพก่อน เอ้าเมอร์ลินหายอัพเมอร์ลินใหม่ มันตีน้องโล่เราต้องรีบตั้งน้องโล่นะน้องโล่เป็น คนสำคัญ ถ้าไม่มีแตก นะตีบ้านอีกแล้วไหวไหมเนี่ยบ้าน600,000โอ้ไหวอยู่ อยู่ไหวอยู่ มีเงินเหลือก็ตั้งไปนะ ตั้งหลอกตั้งหลอก นะ มันลบอีกแล้ว มันเหลือเท่าไหร่แล้ว เหมือนเลือดจะเหลือแค่7 ล้านนะ เหมือนเลือดจะเหลือแค่7 ล้าน นะจะจบแล้วมั้ง ไปไหนละ นะจบละ เนี่ยคีย์หลักสำคัญอ่ะคือเราต้องรีบ ตั้งตัวให้ทันตอนที่มันตีแตกเห็นไหมวัตถุดิบ แบบ incense ได้3อัน ลง3รอบก็อีโวได้แล้ว เอาล่ะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ raid ดราก้อนบอล1และดราก้อนบอล2ไม่ยากไปใช่ไหม แต่ที่ยากคือการอีโวตัวละครมาใช้ลงด่านนี่แหละ พี่ก็มีแนวทางและเทคนิคดีๆมาคอยแนะนำให้นะสำหรับใครที่ ต้องการ raid ไหนด่านไหนก็ลองคอมเมนต์บอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะ ทำมาให้ดู ขอบคุณน้องๆที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอบคุณ น้องๆที่กดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ